ตอนนั้นเสียใจมากผมว่ายังไงก็ไม่ฟื้นอยู่แล้ว หมอบอกว่า ต้องใช้เวลาถ้าต้องอะไรเอาให้กำลังใจด้วย ก็แกอาจจะไม่ฟื้นก็ได้ อาจจะเป็นพิการไปเลย
ก็คือว่าหมอนัดให้ไปตรวจเจาะเลือดตรวจหาโรคเบาหวานบางพวกอะไรบางเนี่ยนะเราถึงได้รู้แล้วเขาก็จัดยาให้มากินไปเลย น่ากลัวน่ากลัว หมอก็บอกว่าจะมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
มันมึนหัวมึนหัวเรานั่งไม่ติดเลย แล้วก็เราก็มาหาหมอที่คลินิกหมอคลินิกเขาก็เจาะเลือด แล้วเขาก็บอกว่าไขมันเราแบบมัน300กว่า ไม่ได้เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ
ได้สองตัวนี้ไหมฮะ
ใช่ใช่เขากล่องนี้เลยให้กินคู่มาเลย ให้หลานเอามาให้แกต้องกิน มัน รู้สึกว่าค่าไขมันก็เบาลงเบาหวานก็เบาลง
คือตัดสินใจแบบว่าลองตัวนี้เลย ถ้าดีขึ้นก็ใช้ตัวนี้ไปเลย ถ้าไม่ดีก็ เราก็ หยุดก่อน แต่ กล่องเนี้ยผมให้กินปุ๊บมันถึง5 เม็ดใช่ไหมเราก็ดีขึ้นเอองั้นเราตัดสินใจเอาตัวนี้เลยหยุดแค่ตัวยาตัวเนี้ย
กิน2 เม็ดก็ มันก็เหมือนเลือดมันวิ่งเนาะในหัวโอ้ วันนั้นนอนไม่หลับเลยนะมันวิ่งโอ้แสดงว่ายาดี
พอมันดีขึ้นเลยใช่ไหมถ้าหมดผมจะสั่งใหม่มาให้กินไปเรื่อย ยังไงผมก็คิดไว้ยังไงต้องหาย
เวลากินเบต้าออยล์ไปเนี่ย เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นแบบตื่นเช้ามามันก็จะไม่มึนแล้วก็จะไม่ชา
คือรู้สึกได้เลย
รู้สึกได้
อันนี้ไม่โกหกอันนี้รู้สึก
ไม่โกหกค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง กินแล้วมันแบบว่ามันไม่มึนศีรษะมันแบบ
ไม่ปวดท้ายทอย
เบาเบาลงอ่ะ เบาลงเยอะ
มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพของตัวคุณเอง ด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพของคุณจากธรรมชาติอย่างเบต้าออยล์ครับ
โฮฟูให้คุณได้มากกว่าสุขภาพ